สวัสดีครับวันนี้ผมภูมิใจที่จะนำบทกลอนจากพระอภัยมณีมาเอื้อนทำนองสนองให้ท่านได้รับฟังถ้าพร้อมแล้วเชิญสดับรับฟังณเพลานี้ขอรับบัดเดี๋ยวดังงางเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะเง,งหาเห็นโยคี ขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปอย่างบรรพศแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงทาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามานดารัก มักเป็นผลที่พึงหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรับรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวยอดเป็นรอดดีจงคิดตาม เอาไม้เท้าถืดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์สิทพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาเพียงเท่าน,นี้ขอรับขอขอบพระคุณที่สดับรับฟังขอรับสวัสดีครับ